สวัสดีค่ะ ห่างหายไป กันเป็นสักพักเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลืมเด็กๆที่น่ารักของบ้านมีบุญลูกแม่วากันแล้วหรือยังนะคะ คือ ช่วงที่ผ่านมานะคะ แม่วาก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ ปวดหลัง ปวดหลังมาก แล้วก็ ครั้งนี้เป็นเยอะ เยอะมากเลยนะคะ ก็ต้องขอตัวมาพักรักษา ตัวเองนะคะ รักษาตัวเอง รักษาหลังตัวเอง เป็นพักเลยนะคะ เพิ่งจะเริ่มรู้สึกดีขึ้น แล้วก็เพิ่มจะ ทำอะไรนะคะ ได้มากกว่าเดิมเยอะ จาก แรกๆเลยเมื่อก่อน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ลุกไม่ไหวเลยนะคะ ทำอะไรก็ต้องค่อยๆ แย่นะคะ สภาพร่างกายแย่เลย เป็นเยอะเลยนะคะ มันก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ สารพัดจะกินยา ก็ค่อยๆรักษาตัวเองไปนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความห่วงใยที่ทุกๆท่านส่งมาให้นะคะ พอวันนี้ เริ่ม ทำอะไรได้มากกว่า ทุกๆวันนะคะ แม่วาก็ ออกไปนะคะ หา ตำแยแมวนะคะ กัญชาแมว เอามาให้กับลูกๆนะคะ ไปทิ้งขยะพอดีไปเจอนะคะ ก็เลยถอนเอามาให้กับลูกๆ เอามาให้กับลูกๆได้คลายเครียดกันนะคะ ช่วงนี้ก็ ทั้งคนทั้งแมวแย่นะคะ คนก็ป่วย แมวก็ป่วยนะคะ ก็รักษาทั้งคนทั้งแมวก็ดูแลกันไปนะคะ เพราะว่า บ้านเราก็มีกันเพียงแค่นี้นะคะ ก็ ค่อยๆดูแลกันไป แต่ ตัวเอง ป่วยนะคะ ตัวแม่วาป่วยเองก็ยังทนนะคะ กัดฟันทนได้ แต่เวลาลูกๆป่วยนะคะ แม่วาทนไม่ได้ก็ต้องกัดฟันนะคะ พาลูกๆไปหาหมอ คุณหมอนัด ไปไม่ไหวยังไงก็ต้องพาไปนะคะ เพราะว่าสุขภาพของลูกๆนี้แม่วาเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกๆท่านเป็นห่วงเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ เด็กๆก็ได้กินสมุนไพรนะคะ กินสมุนไพรก็จะอารมณ์ดีกันนะคะ ก็พยายามเอามาแบ่งให้ทั่วถึงกันนะคะ บ้านแม่วาก็จะ เป็น พื้นที่คับแคบหน่อยนะคะ เด็กๆเขาก็จะมี อยู่กันเป็นโซนๆนะคะ แม่วาก็จะแบ่งให้เขาอยู่กันเป็นโซนๆ เพราะว่า ถ้าแม่วารวมนะคะ ปล่อยเขาเอามารวมกันทีเดียวเลย พื้นที่มันก็จะแคบ มันก็จะไม่เพียงพอนะคะ ก็จะแบ่งเด็กๆออกเป็นกลุ่มเป็นโซนต่างๆนะคะ เก็บสมุนไพรมาแม่วาก็จะเอาไปแบ่งไว้ให้ตามจุดตามจุดนะคะ นี่นะคะ ห่างหายกันมานาน ไม่ได้เห็นเด็กๆวันนี้แม่วาก็ พยายามนะคะ พยายาม ถ่ายให้ทั่วถึงนะคะ ก็ ทั่วบ้างไม่ทั่วบ้างก็เป็นบางส่วนนะคะ ก็เอาความน่ารัก ที่ เอฟ ซี อาจจะคิดถึงเด็กๆนะคะ แม่วาก็พยายามเอามาลงนะคะ เพราะว่า ก็เกือบอาทิตย์แล้วไม่ได้ลงคลิปเด็กๆเลย มัวแต่รักษาตัวเองอยู่นะคะ เป็นเยอะเลย งวดนี้แม่วาเจ็บตัว รักษาตัวเองยาวเลยนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ กินยาเพราะความที่เราเป็นเยอะ ความที่เราอยากหายนะคะ ไปหาหมอมา หมอให้ยาอะไรมา แม่วาก็กินนะคะ กินจนตัวเองนี่บวมไปหมดเลยนะคะ ทั้งมือทั้งเท้าทั้งตัวบวมหมดเลย ก็ต้องหยุดยานะคะ มารักษา อีกแผนหนึ่งนะคะ ก็เริ่มรู้สึกเพิ่งจะดีขึ้นนะคะ ก็นี่นะคะ โบราณท่านว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงแน่แท้เลยนะคะ แม่วารู้ซึ้งเลยกับการเจ็บป่วยครั้งนี้ เป็นการเจ็บป่วยที่ทรมานร่างกายมากเลยนะคะ ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ปลอดโรคปลอดภัย ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ก็ให้ทุกๆท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆก็ขอให้ รีบไปหาหมอดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นเยอะเหมือนกับแม่วา ครั้งนี้ก็คือ โห สาหัสมากเลยนะคะ ยังดีที่ ยังก้าวผ่านพ้นมาได้นะคะ พอเริ่มดีขึ้นก็มาทำตามสัญญา ก็จะรีบนำความน่ารักนะคะ ความทำคลิปความน่ารักของเด็กๆมาให้ได้ชมกัน ก็กลัวนะคะ กลัว เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆนะคะ จะลืมเด็กๆที่บ้านแม่วานะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ เอ็นดูเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วากันด้วยนะคะ ก็เป็น เด็กๆอดีตแมวจรทั้งนั้นนะคะ ที่แม่วาช่วยมาทั้งนั้น นี่นะคะ น้องเจเตี้ย กับที่นอนใหม่นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี คุณแม่ท่านได้ส่ง ที่นอนนะคะ มาให้กับเด็กๆเตรียมรับหน้าฝนหน้าหนาวกันนะคะ ก็กลัวเด็กๆ เขาหนาวกันนะคะ คุณแม่เขาก็เลยส่งที่นอนมาให้นะคะ กราบขอบพระคุณแม่มากๆนะคะ น้องเจเตี้ย ก็ชอบนะคะ ฟินไปเลย มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ เด็กๆเขาจะมานอนชมวิวกันนะคะ เป็นมุม คอนโดคนยากนะคะ แม่วาก็ ซื้อ ชั้นนะคะ ซื้อชั้นแล้วก็มี กล่องนะคะ แม่วาก็เอามาเรียงเรียงกัน ก็ทำให้มันเป็นเหมือนคอนโดแมวนะคะ ก็ แค่นี้เด็กๆเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ คอนโด คอนโดแมว คอนโดแมวคนยากนะคะ นี่นะคะ มุมคอนโดของเด็กๆที่บ้านแม่วา แค่นี้เด็กๆเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ มีเป็นชั้นๆพลาสติกเนี่ยนะคะ แม่วาก็เอามาต่อๆกันให้เขา ทำเป็นคอนโดให้เขานะคะ ให้เขาได้นอนมองวิวข้างนอกกันนะคะ เขาก็มีความสุขกันตามประสานะคะ ตามอัตภาพ มีบุญเขาก็ชอบนะคะ มุมนั้นของเขา ตอนนี้ก็ได้ที่นอนใหม่มานะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ เด็กๆก็ได้รับความอบอุ่นนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่ด้านเป็นห่วงเป็นใยนะคะ กลัวหน้าหนาวนี้หน้าฝนนี้เด็กๆเขาจะ หนาวนะคะ ท่านก็ได้ส่งที่นอนอุ่นๆสวยๆนะคะ กราบขอบพระคุณที่เมตตาเด็กๆนะคะ ที่ให้ ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความอบอุ่นนะคะ แม่วาก็ ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาแม่วาแล้วก็เด็กๆเสมอมา นอกจากแม่วาก็จะนำคลิปนะคะ ความน่ารัก ของเด็กๆนะคะ ที่ท่านเมตตามาให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน ก็ แม่วาก็หวังว่านะคะ ทุกๆท่านที่ได้เมตตาเด็กๆ ได้เห็นภาพความน่ารัก ความที่เด็กๆเขาได้กินดีอยู่ดีนะคะ ก็ หวังว่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆท่าน ให้ใจฟูกันบ้างนะคะ นี่น้องปฐมนะคะ ก็มีความสุขตามอัตภาพของเขา ถึงแม้จะต้องอยู่ในกรงนะคะ เพราะน้องเป็นแมวที่ดุ น้องเป็นแมวพิการขาขาดนะคะ เขาก็มีความสุขตามประสานะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตา ทุกๆความห่วงใย ที่ทุกๆท่านนะคะ ส่งมอบให้กับแม่วาและลูกๆเสมอมา ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่ป่วย ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญ รุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่าน ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณมากๆค่ะ